โอเค อ่ะเรามาพูดถึง ตัวระบบเทรดสั้นกันต่อนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัว Day-trade กระแสเงินสดนะครับ ด้วยระบบ Hero Level นะ เรามาพูดถึงตัววิธีการเทรดสั้นกันต่อของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็น ระบบที่มาจากคอร์สเรียน Hero Level นะครับอ่ะก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการแชร์จุดเข้านะครับนะเป็นแชร์สัญญาณนั่นแหละแต่เป็นสัญญาณที่เน้นสร้างกระแสเงินสดเข้าไวจบไวนะครับ เข้าไวจบไวต่างจากตัว FHM นะครับที่เป็นการวิเคราะห์แกะกราฟเชิงลึกแกะรอยสถาบันการเงิน แล้วก็ถ้าเจอรอบเทรดเนี่ยในการเทรดของเขาแต่ละครั้งเนี่ยก็จะเป็นการเก็บกำไรรอบใหญ่เก็บกำไรคำใหญ่หลาย RR นะครับ อันเนี้ยก็จะเก็บไม่ได้เยอะมากนะครับก็คือจะน้อยกว่า 1 RR บ้าง หรือว่าอาจจะเท่ากับ 1 RR บ้าง แต่จะเป็นการเน้น win rate นะครับแล้วก็เน้นเข้าเร็วจบเร็วนะนั่นคือ Hero Level นะก็อธิบายให้เห็นถึงความแตกต่างกันก่อนกันแล้วกันนะครับอ่ะ เริ่มเลยแล้วกันไม่รอช้านะ ก็จะเป็นจุดเข้านะครับ อันนี้คือแชร์เป็นจุดเข้าให้เลยนะ ผมเทรดตรงไหนผมก็แชร์ให้ดูตรงนั้นเลยนะครับ ในคู่แรกนะครับก็คือตัวของ EUR CAD นะอ่ะเดี๋ยวขอเช็คเสียงนิดนึงนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ
จะเป็นจุดเข้านะครับ
โอเค เสียงโอเคนะครับ จุดเข้านะครับ ในจุด sell จุดแรกเนี่ย เราเนี่ยราคา เมื่อวานนะครับ จริงๆผมเทรดแต่เมื่อวานแล้ว ก็ได้ออเดอร์ sell ตรงนี้นะครับ ที่ order position บริเวณนี้ ลงมานะครับ ไม่ชน take profit ติด spread นะ เออติด spread นะครับ ก็ไม่เป็นไร ผมก็ยังถือต่อนะครับ ก็อาจจะลงอีกก็ได้ แต่ถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ ตรงนี้คือออเดอร์ที่ 2 ของเรา อยู่ที่ 1.48637 นะครับ ทุกท่านเนี่ยอาจจะรอ sell ที่บริเวณนี้เลยก็ได้นะครับ อาจจะไม่ต้องมาเสี่ยงเหมือนผมนะ 1.48637 stop loss เนี่ยอยู่ที่ 1.48881 นะครับ 1.48881 โดยที่ให้ตั้ง take profit เนี่ย เอาไว้ที่ 1.48417 นะครับ 1.48417 นะ ไม่รู้ว่า YouTube ผมได้ไลฟ์ไปด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับ ตึ๊ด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  โอเค ไลฟ์อยู่เนาะ อ่ะก็คือให้เรานะครับ ให้ทุกท่านเนี่ย คนที่มาดูตอนนี้นะณตอนนี้นะครับ เข้าที่วาง pending ไว้ที่ 1.48637 และ stop loss ไว้ที่ 1.48881 take profit เนี่ยเอามาไว้ที่ 1.48417 นะครับ ไม่ต้องเทรดตามผมแล้ว เพราะเดี๋ยวราคาอาจจะขึ้นไปอีกนะครับ ประมาณนี้ ราคาอาจจะขึ้นไปอีกนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ ทิ้งหน้าจอนี้ไว้นะครับ แล้วแคปหน้าจอนะ แคปหน้าจอได้เลย เอาที่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือผมเทรดไว้เองนะ แล้วก็ take profit ตรงนี้มันน่าจะ <coughs> ขึ้นไปต่อแล้ว ประมาณนี้นะครับ ต่อไป EUR GBP นะครับ EUR GBP เนี่ยเมื่อวานผมก็เทรดเอาไว้แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้บอกแล้วจะทันหรือเปล่านะ คือจุดเข้าผมเนี่ยผมจะไว้ที่ 0.84213 นะครับ 0.84213 ก็คือจะปลายไส้ประมาณนี้แหละ แล้วก็ตัว stop loss นะครับอยู่ที่ 0.83378 take profit นะครับอยู่ที่ 0.85221 ทีนี้เมื่อราคาไปแล้วทำไงนะครับ เราไม่ได้ออเดอร์ทำไง ให้เรา pending ไว้นั่นแหละนะครับ มีโอกาสนะครับที่ราคาเนี่ยจะวกกลับลงมา มีโอกาสที่ราคาจะวกกลับลงมา ชนตัว order pending ของเราอีกครั้งหนึ่งนะ ก็คือให้เรา pending ไว้แต่อย่าเข้าตามเด็ดขาด เข้าตามเนี่ยเสียเปรียบนะครับ เล่นตามน้ำเนี่ยเสียเปรียบ มีโอกาสจะวกกลับลงมาอยู่นะครับ ถ้าไม่ได้ออเดอร์ตรงจุดที่ได้เปรียบก็อย่าได้เลยตั้งแต่แรกดีกว่านะครับ อย่าเทรดแต่แรกเลยดีกว่า ให้เราได้ออเดอร์ในจุดที่เป็นของถูกดีกว่านะครับก็ <coughs> ให้ pending ตามผมไว้ตามนี้เลยนะครับ เพราะมีโอกาสที่ราคาจะลงมาอีก ห้ามเข้าตามน้ำเด็ดขาด โอเคนะครับ ผมก็บอกไว้ได้เพียงเท่านี้ เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าถ้าเทรดตามน้ำเนี่ยมันจะเสียเปรียบนะ ต่อไปนะครับตัว GBP AUD GBP AUD เนี่ยจุดเข้าเซตแรกนะครับ ผมบอกเซตแรกก่อน เซตแรกนะครับ จุดเข้าจะอยู่ที่ 1.90985 1.90985 นะครับ stop เนี่ยผมจะเอาไปไว้ที่ 1.89542 Take profit จะอยู่ที่ 1.91734 นะครับ อันนี้คือเซตแรกประมาณนี้นะ เซตที่2นะครับ ผมจะเอาไปไว้ที่จุดเข้านะครับ buy limit นะ อยู่ที่ 1.90270 1.90270 แล้วก็ stop loss ไว้ที่ 1.89542 นะครับ take profit นะครับของไอเซตที่2เนี่ยจะอยู่ที่ 1.90985 ครับ 1.90985 โอเคนะ อันนี้คือแผนการเทรดของ GBP AUD ทันไหมนะครับ ต่อไปครับ GBP CAD อันเนี้ยจุดนะครับที่ผมจะ sell limit นะ ผมจะวาง sell limit เอาไว้ที่ 1.76021 1.76021 นะครับ stop เนี่ยจะไว้ที่ 1.79312 take profit นะครับอ่ะ take profit ไม่ตรง เดี๋ยวเอาขึ้นไปนิดนึง 1.71991 นะครับ 1.71991 นะ จริงๆผมได้ออเดอร์ไปแล้วแหละนะครับ ได้ปลายไส้ด้วย เห็นไหมแต่ว่าอยากจะให้รอให้ราคา pending ตามที่ผมบอกนะครับ เพราะเดี๋ยวราคาอาจจะกลับขึ้นไปอีกนะ ราคาอาจจะกลับขึ้นไปอีก pending ตามนี้เลยนะครับ ไม่ควรจะ sell ตามน้ำนะครับ pending ไว้ที่ 6021 นะครับ ให้ sell ตามนี้แหละนะ เป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุด โอเค ต่อไป GBP JPY นะครับให้เรา sell limit ตั้ง sell limit เอาไว้นะ เซตแรกก่อนนะครับเซตแรกคือให้เราตั้ง sell limit เอาไว้ที่ 201.644 201.644 นะครับ stop loss ของเซตที่ 1 นะ จะอยู่ที่ 202.843 202.843 และ take profit ของไอเซตที่ 1 เนี่ยนะ อยู่ที่ 200.206 นะเดี๋ยวเอาใหม่นะครับ take profit จะอยู่ที่ 200.260 200.260 นะครับ อันนี้คือเซตแรก ฟังไม่ทันเดี๋ยวย้อนกลับไปฟังใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เซตที่ 2 นะครับ ผมจะวาง sell limit ขึ้นไปด้านบนอีก เล่นสั้นนะของ GJ นะครับ 202.843 อันนี้คือเซตที่ 2 นะ sell limit คือ 202.843 Stop loss อยู่ที่ 204.201 Take profit ของไอเซตที่ 2 นะครับ จะอยู่ที่ 201.644 นะครับ 201.644 นะ ประมาณนี้ โอเคนะครับ และนี่คือแผนการเทรดของ GBP JPY ต่อไปครับ USD CAD แผนการเทรดสั้นนะครับของ USD CAD ที่สร้างกระแสเงินสดนะ คือจะ pending order ไว้ 2 เซตเช่นเดียวกันนะครับ เซตแรกเนี่ยจะอยู่ที่ 1.38389 1.38389 stop loss เนี่ยเอาไว้ที่ 1.39059 1.39059 นะครับ take profit จะอยู่ที่ 1.37626 1.37626 นะ แล้วก็เซตที่ 2 นะครับ เซตที่ 2 นะ จะเอา sell เอาไว้ที่ sell limit นะ 1.39059 นี่แหละ stop loss อยู่ที่ 1.39809 1.39809 แล้วก็ take profit ของเซตที่2เนี่ยจะอยู่ที่ 1.38389 1.38389 ที่เดียวกัน โอเคนะครับก็จะมีเซตที่ 1 แล้วก็เซตที่ 2 ตามนี้เลยนะ ต่อไปครับ USD CHF USD CHF นะ เรามาดูในตัว4 ชั่วโมงกัน ผมจะเอาไว้ 2 เซตเช่นเดียวกันเป็นเทรดสั้นนะครับ เซตแรกนะจะอยู่ที่ 0 จุดตั้ง buy limit นะ เซตแรกอยู่ที่ 0.88533 0.88533 stop loss เนี่ยจะอยู่ที่ 0.87715 take profit อยู่ที่ 0.88946 โอเคนะครับ ต่อไปตัว buy limit เซตที่ 2 ของ USD CHF นะครับ อยู่ที่ 0.88120 stop loss อยู่ที่ 0.87715 take profit ของเซตที่ 2 นะครับ จะอยู่ที่ 0.88533 โอเคนะ มันจะมี 2 เซตด้วยกันประมาณนี้นะครับสำหรับตัว USD CHF ต่อไปนะครับตัว GBP USD อันนี้ก็คือจะเป็นเทรดสั้นอยู่นะครับ เป็นคู่เงินสุดท้ายและของตัว Day Trade ด้วย Hero Level ประจำวันนี้นะครับลองไปเทรดตามดูแล้วมันจะสร้างกระแสเงินสดให้ท่าน อย่างดีมากยิ่งขึ้นนะครับ อาจจะสร้างกระแสเงินสดให้ท่านอย่างสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะ ลองเอาสัญญาณนี้ผมไปลองเทรดตามดู แต่ว่าให้ Money Management ด้วยนะ บริหารหลอดด้วย โอเคนะครับ จุดเข้า sell นะครับ เข้าตอนนี้เลย ผมเข้าที่ 1.27949 1.27949 stop เนี่ยเอาไว้ที่ 1.268925 1.28925 นะครับ 1.28925 และ take profit เนี่ยจะอยู่ที่ 1.27408 1.27408 นะครับ เข้าเร็วๆ เข้าแม่นๆ นะครับสำหรับอันนี้คือ GBP USD อย่าลืมนะครับ บริหารความเสี่ยงด้วยทำ position sizing ด้วยนะครับ ในการเทรดในแต่ละครั้งนะ ผมเน้นย้ำมากเป็นพิเศษนะครับ อันนี้คือจะเป็นแนวทางในการเทรดเน้นในการสร้างกระแสเงินสดนะครับ และเดี๋ยวค่อยมาพบกันต่อไป ในไลฟ์ต่อไปก็คือจะเป็น Harmonic Pattern นะครับ ใครที่เป็นแฟน Harmonic Pattern รอติดตามได้ในไลฟ์ถัดไป โอเคนะครับ ขอตัวก่อนนะ สวัสดีครับ